กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันสองรอบเลยนะครับ พี่ๆนะ เจอกันรอบแรกช่วงสายนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ตอนนี้นะหนึ่งทุ่มตรงนะครับ พี่ๆผมก็มีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วนะครับ ปวโรมาเปิดราคาให้เหมือนเดิมนะครับ มาชมกันเลยพี่ๆนะ รุ่นแรกในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญลายเซ็นนะครับ พี่ๆเหรียญลายเซ็นโค้ดเฮงๆรวยๆนะ นี่นะครับนะตอนทำบุญวัดพี่ๆราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้ผมมีสามองค์นะ ผมขอเปิดราคาตามสภาพ ขอเปิดราคาตามเนื้อผ้านะพี่ๆนะ ผมเอาองค์ละสามร้อยห้าสิบนะครับ เอาองค์ละสามร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แจ้งกันตรงๆเลยพี่ๆ ผิวค่อนข้างเปิดนะครับ นี่ลักษณะประมาณนี้นะ นะครับ แต่นะไม่มีแตกไม่มีลานนะครับ ถือว่าโอเคพี่ๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีลานถือว่าโอเคนะครับ แต่ผิวเนี่ยเปิดนะ ผิวเปิดผิวโดนอากาศนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโค้ดเฮงๆรวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นยันส่วนนะครับ ยันประจำตัวขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะอายุยืน แปดสิบเก้า ปีนะครับนะขออภัยนะครับ เก้าสิบแปด ปีนะครับ ออกวัดรางหมันพี่ๆช่วงปีหกสามนะครับ อันนี้ก็มีคราบบริเวณจมูกของท่านนะพี่ๆนะนี่เห็นไหม ผมแจ้งตรงๆพี่ๆในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดพี่ๆนะครับ แต่ผมแจ้งตรงๆนะครับนะส่วนตรงนี้ก็มีคราบนะ มีคราบอยู่อ่าบริเวณจมูกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อ่าบริเวณอื่นก็มีนิดๆหน่อยๆพี่ๆนะนี่นะเห็นไหมประมาณนี้พี่ๆนะครับ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆนะ ราคาย่อมเยานะเอาสามร้อยห้าสิบนะ องค์ละนะครับพี่ๆนะ องค์ละสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะ มีงบน้อยหรือว่าต้องการประหยัดนะครับนะ ราคานี้เช่าไปแล้วนำไปเลี่ยมนะครับ แล้วก็ห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆนะ เป็นพระแท้นะพี่ๆนะ แต่ราคาเนี่ยลดหลั่งลงมานิดหนึ่งพี่ๆ ผมขอเปิดราคาตามสภาพนะ ขอเปิดราคาตามสภาพตามเนื้อผ้าพี่ๆนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะ อันนี้ผมขอขายเป็นเซตนะพี่ๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ชมสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นปลกนะ ปลกแปดรอบนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นปลกนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็ปลกเหมือนกันพี่ๆนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยปีนะครับ ที่ระลึกหนึ่งร้อยปีนะ นี่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ ตัดขอบชิดนะครับ นี่นะหลวงปู่แผ้วปวโรปลุกเสกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกล่องเดิมนะครับนะ ทุกทุกองค์เลยทั้งสามองค์นี้นะครับ นี่สภาพถือว่าสวยนะครับพี่ๆนะ สภาพสวยนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ อันนี้แบบสภาพแบบใสๆเลยพี่ๆนะครับ ปลกแปดรอบนะ ซีลเดิมจากวัดนะครับนะ ทั้งหมดเลยนี่ สภาพสวยๆนะครับ ที่ดูหมองๆเนี่ยก็คือ อ่ารอยซีลนะครับพี่ๆนะไม่ใช่องค์พระนะครับนะเป็นรอยซีลนะครับนะสารพัดดีหนึ่งร้อยปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับปีหกห้านะ นี่นะครับพระมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแบบตัดขอบชิดพี่ๆนะครับเนื้อทองแดงนะนี่ นะครับนะสามองค์นี้พี่ๆนะครับนะผมเอาสี่ร้อยบาทนะ สามองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทส่งฟรีพี่ๆเพราะว่าอันนี้ผมเช่ามาแบบเจ้าของท่านเดิมเขาขายผมมาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะผมเลยไม่แยกนะ อันนี้ผมได้มาพร้อมกันนะเจ้าของท่านเดิมเขาขายมาแบบนี้ผมก็ขอเปิดราคาตามนี้เลยพี่ๆเอาเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะเอาสี่ร้อย นะครับทั้งหมดนี้เอาสี่ร้อยนะสี่ร้อยบาทนี้ได้สี่องค์ นะครับพี่ๆนะปลกเนี่ยรู้สึกว่าถ้าถ้าเช่าหน้าวัดนะน่าจะสามร้อยนะพี่ๆนะองค์เดียวนะ แต่อันนี้ถือว่าผมเช่ามาแบบนี้พี่ๆนะครับขอเปิดแบบนี้แล้วกันนะครับนะเอาเอาทั้งสามองค์นะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะทั้งสามองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท นะครับสี่ร้อยบาทไม่มีค่าส่งนะพี่ๆนะผมส่งให้เองนะส่งให้ฟรีนะครับนะอ่ะแล้วก็มาชมกันที่รุ่นต่อไปพี่ๆนะครับ ท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะพี่ๆนะนี่ วันนี้ผมได้มาเพิ่มแล้วนะครับนะรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับเป่าวโลรุ่นสำลิดผลนะครับหรือว่ารูปหล่อรุ่นสิบล้อนะครับวัดกำแพงแสนปีสี่สามนะครับนี่ สวยเลยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสมและที่สำคัญนะครับได้พิมพ์นิยมนะพิมพ์รัดประคตเอวนะครับมือจับเข่านะครับนะนี่สวยงาม นะครับพระเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะพระดีมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับพี่ๆนะแต่ราคาเนี่ยหลักร้อย นะครับราคาหลักร้อยนะครับนะผมเปิดราคาเดิมนะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะ เอาองค์ละนะพี่ๆนะองค์ละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับสวยพอกันนะครับท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะ ทักหาผมได้เลยนะครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับพี่ๆนะถือว่าสวยพอกันนะครับถือว่าสวยพอกันนะครับพระดีปีลึกมีประสบการณ์ราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน บาทนะต้องรุ่นนี้เลยพี่ๆนะครับรูปหล่อนะรุ่นสำลิดผลนะครับหรือว่าชาวบ้านรอบอ่าชอบเรียกกันก็คือรูปหล่อรุ่นสิบล้อนะครับเอาองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะต่อไปนะ เหรียญหนุนดวงนะครับรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์พี่ๆนะครับออกวัดหนองพงนกนะปีห้าศูนย์นะพี่ๆนะออกวัดหนองพงนกนะครับ นี่ นะครับอ่าขออภัยนะพี่ๆนะปีห้าหนึ่งนะนี่นะครับนะ หนุนดวงนะครับตอกโค้ดนะเป็นเนื้อทองแดงพี่ๆนะครับสีผิวอาจจะเหมือนนวะนะอันนี้ผิวกลับพี่ๆนะครับที่จริงแล้วจะเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวไฟนะครับอันนี้ผิวกลับนะเปิดราคาเจ็ดร้อยพี่ๆนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนี่โค้ดเป่าวัดโลนะ อ่าเหรียญหนุนดวงนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ของหลวงปู่แผ้วเป่าวัดโลอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่ราคาก็ถือว่า จับต้องได้นะครับ นี่นะสภาพนี้ถือว่าสวยพี่ๆนะครับจมูกเป็นลักษณะแบบนี้ทุกองค์นะครับเป็นเรื่องปกติของเหรียญรุ่นนี้นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ นะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ต่อไปนะได้เหรียญสามแชะมาแล้วท่านใดที่ไม่ทันนะในรอบก่อนๆนะพี่ๆนะ นี่เหรียญสามแชะ นะครับเดี๋ยวขออภัยแกะนะพี่ๆนะ นี่นะครับเหรียญสามแชะเนื้ออัลปาก้านะครับนะนอนอยู่ในกล่องเดิมพี่ๆนะครับนี่นะด้านหลังตรงกลางเป็นยันนะครับแปดสิบเอ็ดเนี่ยก็คือนะช่วงเวลานั้นหลวงปู่แผ้วมีอายุครบแปดสิบเอ็ดปีนะครับช่วงปีสี่หก นะครับไตรมาสสองห้าสี่หกนะครับเป็นชื่อรุ่นนะแต่ชาวบ้านเรียกว่าเหรียญสามแชะนะครับเนื่องจากว่าพระมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนนะพี่ๆนะอันนี้นะผมแจ้งเป็นวิทยาทานนะครับพี่ๆนะครับพระรุ่นนี้นะเขาไม่ได้ห่อซีลไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรอยนิ้วมือเนี่ยจะติดเข้าไปเนี่ยเกือบทุกองค์พี่ๆนะครับนะนี่บางองค์มีมากมีน้อยนะครับนะบางองค์ก็ไม่มีเลยนะครับพี่ๆนะอยู่ที่อ่าอยู่ที่ใครเป็นคนทำนะครับนะนี่ตอนบรรจุลงกล่องนะพี่ๆเขาก็จะเอาพระนอนลงไปในกล่องแบบนี้นะแล้วก็กดลงไปนะครับพระเลยมีรอยนิ้วมือติดเข้าไปนะทุกองค์อันนี้เป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้ นะครับนะนี่นะแต่ราคาถือว่าจับต้องได้พี่ๆนะครับราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมเปิดราคาเลยนะเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะสี่ร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้น นะครับนะท่านใดชื่นชอบก็เช่าหาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีรอยนิ้วมือติดอยู่นะ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับของพระรุ่นนี้พี่ๆนอนอยู่ในกล่องเดิมแบบนี้นะสภาพถือว่าสวยเลยนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับนะจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะพี่ๆนะมาชมกันที่รุ่นต่อไปนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญกันภัยนะครับนะเหรียญกันภัยหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ออกวัดร้างหมันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับออกปีหกสามนะรุ่นนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลยนะครับพี่ๆนะหลายๆอ่าหลายๆท่านชื่นชอบนะครับเพราะว่า พระเนี่ยไม่มีพื้นหลังนะครับตัดขอบชิดนะครับตัดขอบชิดลำตัวแบบนี้เลย นะครับนะนี่สภาพสวยๆนะครับนะอันนี้ซีลเดิมจากวัดนะแตกนิดนึงพี่ๆแต่เดี๋ยวผมซีลให้ใหม่นะ ผมซีลให้ใหม่นะครับไม่อยากสัมผัสองค์พระนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับนี่นะเปิดราคานะเอาห้าร้อยบาทพี่ๆนะครับจองวัดหกร้อยนะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะ ต้นทุนมาแบบนี้พี่ๆนะครับลดหลั่งลงมานิดนึงนะครับอันนี้ผมได้มาไม่แพงมากนะครับขอเปิดราคาแบบไม่แพงเช่นเดียวกันพี่ๆนะ ขอเปิดราคาตามต้นทุนนะเอาห้าร้อยบาทนะครับนะห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนี่ อายุเก้าสิบแปดปีนะครับตรงกลางด้านหลังเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะมีแค่องค์เดียวนะครับนะ อ่าต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวพี่ๆนะครับเหรียญเจ้าสัววันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะขอเปิดราคาเลยนะราคานี้พี่ๆไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนเลยนะครับไม่ต้องไปเดินหาตามสนามให้เหนื่อยนะพี่ๆนะเอาสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับเนื่องจากว่าองค์นี้นะใบหน้าของท่านนะเป็นเป็นคราบนะเป็นคราบนะครับนี่บริเวณบริเวณริมฝีปากบริเวณปากของท่านนะครับจนไม่ถึงจมูกนะนี่ผมแจ้งตรงๆนะพี่ๆนะเพราะว่าถ้าไม่สวยพี่ๆเวลาผมเปิดราคาแบบปกตินะแล้วพี่ๆได้พระไปไม่สวยเวลาเปิดกล่องออกมาเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับในนี้ผมผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะผมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาผมขายในตามสไตล์ผมนะครับนะผมเปิดราคาแบบสวยบอกสวยนะครับไม่สวยแจ้งตรงๆนะครับเพื่อความสบายใจของทุกๆท่านนะครับถ้าสวยๆนะผมเปิดราคาอยู่ประมาณหกร้อยนะห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยนะครับแล้วแต่บางช่วงนะครับราคาจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับแต่องค์นี้นะมีแค่องค์เดียวพี่ๆมีคราบบริเวณบริเวณคางนะครับบริเวณคางปากของท่านนะครับเป็นคราบบล็อกนะพี่ๆนะผมเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับแต่ดูแล้วไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะพี่ๆนะสวยนะครับสวยในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมแจ้งตรงๆดีกว่านะครับนะเพื่อความสบายใจแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับเช่าพระด้วยความสบายใจด้วยนะครับพี่ๆนะนอนรับพระแบบสบายใจได้เลยนะครับนี่ออกวัดรางหมันนะครับปีหกสองนะครับนะอายุครบแปดรอบหลวงปู่แพ้วนะครับอายุเก้าสิบหกปีนะครับนี่วาระพิเศษนะรุ่นนี้มีเก๊เช่าหาต้องระวังพี่ๆนะครับสวยบอกสวยไม่สวยว่านไปตรงๆพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเหรียญใบพายพี่ๆนะครับนะหายไปจากผมเนี่ยนานเลยพี่ๆเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะราคาค่อนข้างสูงนะเหรียญใบพายนะครับนะผมเช่าไม่ไหวนะครับแต่วันนี้นะผมได้มาแบบสภาพแบบสวยทั้งสององค์เลยนะครับแล้วก็ได้กล่องเดิมมาด้วยเลยแบบนี้นะครับกล่องก็จะเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับเขียนว่าปลอดภัยนะครับพระราชมงคลวชิรคมหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับออกวัดรางหมันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะนี่สวยเลยนะครับอันนี้แบบซีลแบบซีลสองชั้นเลยพี่ๆนะครับเข้าใจว่าน่าจะซีลแบบเก็บผิวอย่างดีนะครับนะนี่พระแทบจะไม่มีคราบเลยพี่ๆอันนี้สวยจริงๆนะนี่พระไม่มีคราบเลยนะอ่ามีนะครับพี่ๆนะมีบางๆถือว่าเป็นเรื่องปกตินะใช้คำว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้พี่ๆนะครับต้องมีนะมีมากมีน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้ามีบริเวณใบหน้าของท่านเราเห็นได้ชัดผมก็เปิดหย่อนให้นะแต่สององค์นี้สวยจริงๆนะครับพี่ๆนะสวยเลยนะขอเปิดราคาพี่ๆเอาองค์ละห้าร้อยบาทนะนะครับขอเปิดราคาองค์ละห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับอันนี้ซีลแบบสองชั้นเลยนะเข้าใจว่าน่าจะซีลแบบเก็บผิวนะพี่ๆนะกันกันถุงด้านในแตกนะ นี่นะครับด้านในเนี่ยจะเป็นอีกอีกซีนหนึ่งนะครับในกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบมัวมัวอ่ามัวมัวนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะพี่ๆนะแต่ผมแจ้งแจ้งตรงๆนะพี่ๆนะสวยจริงๆนะองค์นี้สวยจริงๆนะสององค์นะครับเอาองค์ละห้าร้อยส่งฟรีนะครับองค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมเปิดราคานี้นะครับพี่ๆนะไม่มีวัดตาวัดใจนะครับนะท่านได้รับพระแท้พระสวยแน่นอนนะครับสวยบอกสวยไม่สวยว่ากันไปตามตรงนะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็มีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับนะ ขอองค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนะแล้วก็ต่อไปพี่ๆนะได้มาหนึ่งองค์นะครับพระพุทธโสธรนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะวัดร้างหมันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะ ออกปีหกสิบนะครับนะเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นเนื้อสำริดก้นสำริดยันสวนแล้วก็อุดเทียนไขด้านในมีเส้นเกศาขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรอยู่ทุกองค์นะครับจัดสร้างทั้งหมดพี่ๆนะครับนะจัดสร้างทั้งหมดนะ สามพัน องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ทุกองค์นะจะรันเลข serial number หมดเลยนะครับนะองค์นี้เลข serial number นะครับสองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับสองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับสร้าง สามพัน องค์นะครับสภาพนี้ถือว่าสวยพี่ๆแต่องค์นี้ผมได้มานะไม่มีกล่องนะพี่ๆนะผมได้มาไม่มีกล่องนะครับถ้ามีกล่องเนี่ยเปิดราคาอยู่ เก้าร้อยพี่ๆนะครับองค์นี้ขอแปดร้อยละกันนะครับพี่ๆนะขอแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับพระรุ่นนี้น่าบูชามากๆนะครับนะมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับนะองค์พระเนี่ยพระพุทธโสธรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ได้มวลสารศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยเลยนะครับของวัดรางหมันนะหลวงปู่แพ้วปลุกเสกนะครับนะนี่ปีหกสิบนะครับเอาแปดร้อยบาทพี่ๆองค์นี้เอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะอันนี้ซีนแบบเก่านิดนึงพี่ๆนะครับนะ อ่าเอาแปดร้อยพร้อมส่งนะครับมีหนึ่งองค์นะครับมาชมกันที่รุ่นต่อไปนะครับวันนี้ได้มาอีกแล้วพี่ๆนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับนะเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่แพ้วเป่าวโลวัดร้างหมันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะเนื้อทองฝาบาทนะอย่างที่ผมเคยแจ้งไปเมื่อคลิปก่อนๆพี่ๆเนื้อทองฝาบาทเนี่ย ผมแทบจะไม่เช่าเลยพี่ๆผมกลัวมากๆนะครับเนื้อทองฝาบาท นะครับเพราะว่าพระเนี่ยแตกลานค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมไม่ได้ดิสเครดิตนะครับพี่ๆนะแต่มันคือเรื่องจริงพี่ๆผมแจ้งตรงๆนะครับประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะบางครั้งนะครับผมเช่าตามสนามนะ ก็เช่าปกติเลยกลับถึงบ้านปุ๊บนะมาส่องดูโหพระผมแตกแบบแตกเยอะมากนะครับนะที่เป็นเนื้อทองฝาบาท นะครับหลังจากนั้นนะพี่ๆนะผมแทบจะไม่เช่าเลยพี่ๆผมกลัวไปเลยนะครับแต่นะณตอนนี้นะครับบางรุ่นนะครับพี่ๆนะหาไม่ได้จริงๆนะครับบางรุ่นหายากก็ต้องเช่านะครับแต่เวลาเช่าก็ต้องดูดีๆนะครับพี่ๆนะอย่างเช่นเจริญพรล่างองค์นี้พี่ๆนะครับเหมือนเดิมเลยนะผมรับประกันให้นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าพี่ๆเช่าไปแล้วนะครับนะเจอรอยแตกลานนะส่งมาคืนผมได้เลยนะครับผมรับซื้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซื้อคืนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าท่านที่เช่าจากผมไป นะครับแล้วก็ผมออกค่าส่งให้อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆนะเพราะฉะนั้นนะครับเช่าไปนะพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับนะสบายใจได้เลยนะครับท่านได้รับพระแท้แล้วก็ผมประกันแตกลานให้ด้วยนะครับอันนี้ผมดูมาดีมากๆแล้วพี่ๆนะครับส่องแบบละเอียดยิบเลยไม่มีแน่นอนพี่ๆนะครับไม่มีแตกลานแน่นอนถ้าพี่ๆเจอก็ส่งมาได้เลย นะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนะครับหรือว่าก่อนที่ผมจะจ่ายเงินองค์นี้ไปนะผมตรวจสอบดูดีแล้วนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ๆนะครับไม่มีแตกลานแน่นอนนะครับและที่สำคัญองค์นี้จมูกสวยด้วยนะ นี่นะครับจมูกโด่งสวยเลยนะครับเหรียญเจริญพรพี่ๆนะครับจมูกต้องสวยนะพี่ๆนะถ้าจมูกไม่สวยเนี่ยก็คือหย่อนนะพี่ๆนะครับนั่นคือตำหนิ นะครับจมูกต้องสวยนะครับถ้าไม่สวยเนี่ยคือหย่อนนะนี่เหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองฝาบาทนะครับเลขโค้ดสามหลักพี่ๆเก้าสี่หนึ่งนะครับเลขเก้าสี่หนึ่งนะนี่ต่อโค้ดเป่าวัลโลตรงกลางเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับขอเปิดราคาเลยพี่ๆเอาแบบ แบ่งปันนะเอาพันสามพี่ๆนะครับขอเปิดราคาเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับตอนออกวัดราคาสูงกว่านี้นะครับนะอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมานะ แต่ช่างเลี่ยมเนี่ยเก่งนะครับเป็นเลี่ยมงานเลเซอร์นะถือว่าเลี่ยมเรียบร้อยดีพี่ๆแล้วก็ด้านในเนี่ยไม่มีรอยนิ้วมือติดเข้าไปเลยนะครับถือว่าพระเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับด้านในนะครับนะ แต่ไม่ได้เก่านะเลี่ยมผ่านการใช้งานมาไม่ได้เก่านะพี่ๆนะยังดูแบบใหม่มากๆท่านใดเช่าไปแล้วก็ ค่อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆนะครับ เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับนะประกันแตกลานให้ด้วยนะครับไม่มีกล่องนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งองค์นะครับท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะวันนี้ผมได้มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์พี่ๆนะครับนะเหรียญนักกล้ามนะองค์นี้ก็เลี่ยมผ่านการใช้งานมานะแต่ อ่าลายค่อนข้างเยอะนิดนึงพี่ๆอันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับนี่รอยหมองบ้างนะเพราะว่าผ่านใช้มานะครับ เลี่ยมสวยเหมือนกันพี่ๆนะนี่เลี่ยมงานเลเซอร์เหมือนกัน นะครับสวยเลยนะครับด้านในเนี่ยพระสวยเรียบร้อยดีพี่ๆนี่นะครับเหรียญนักกล้ามหลวงปู่แพ้วเป่าวัลโลนะครับออกวัดรางหมันปีห้าสี่นะครับนะ พระดีมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนนะพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะเวลาพบเจอก็ไม่ได้เยอะมากพี่ๆครั้งละหนึ่งองค์สององค์เท่านั้นเอง นะครับนะผมก็อยากจะเจอทุกวันนะพี่ๆนะ วันนี้ก็เจออีกหนึ่งองค์นะครับนี่ท่านใดไม่ทันในรอบที่แล้วนะเอาแปดร้อยบาทนะครับนะเอาแปดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับนะลูกค้าใหม่รบกวนขอยอดเลยนะครับ พี่ๆนะครับนะ นี่สวยงามนะ ด้านในเนี่ยพระสวยนะครับพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับเอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับรุ่นนี้ผมก็เช่ามาสภาพนี้เช่นเดียวกันนะครับพี่ๆนะเลี่ยมงานเลเซอร์เหมือนกันเลี่ยมสวยนะครับผ่านการใช้งานมา ขออภัยนะครับ ทั้งสามเจ้าเนี่ยผมเช่ามาเนี่ยเลี่ยมสวยหมดเลยพี่ๆนะครับนี่ ไม่รู้เลี่ยมจากไหนกันมาบ้างนะแต่เลี่ยมสวยทุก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 ช่างเลยทุกท่านเลยนะครับ นี่นะครับมาดูที่ต่อไปนะเหรียญเสมาสุขใจนะครับเสมาสุขใจนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะมีห่วงเดิมให้แล้วก็มีจีวรสายสิญจน์ให้ด้วยเลี่ยมงานเลเซอร์นะครับสวยๆนะผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับโดยรวมถือว่ายังใหม่อยู่พี่ๆนะครับเลี่ยมยังใหม่อยู่มากนะครับนะ นี่นะครับรุ่นนี้ด้าอ่าน่าบูชานะพี่ๆนะเนื่องจากว่า อ่าปลุกเสกสองวาระด้วยกันพี่ๆนะครับรุ่นนี้ออกวัดหนองหงนกนะพี่ๆนะปีห้าสิบนะครับเข้าพิธีใหญ่นะครับนะพิธีจักรพรรดิมหาตาธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับช่วงปีห้าสิบนะครับ ระยะเวลาผ่านไปสี่ปีนะพี่ๆนะช่วงปีห้าสี่นะหลวงปู่แผ้วท่าน ได้นำเหรียญรุ่นนี้นะมาปลุกเสกเดี่ยวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเท่ากับว่าปลุกเสกสองรอบด้วยกันพี่ๆนะครับนะปีห้าสี่ท่านได้นำมาปลุกเสกรอบหนึ่งนะในหนังสือเนี่ยแจ้งมาออกปีห้าสี่นะครับพี่ๆแต่รุ่นนี้นะปลุกเสกสองวาระนะครับ อ่าประมาณนี้พี่ๆนะครับนะสวยงามนะเช่าหาต้องระวังพี่ๆรุ่นนี้มีเก๊ นะครับนี่นะ อ่านี่นะครับ สภาพสวยๆนะปวโรห้าศูนย์นะครับ วัดเจริญราษฎร์บำรุงก็คือวัดหนองพงนกพี่ๆขอเปิดราคาเลยนะครับนะแปดร้อยบาท นะครับแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ รุ่นนี้ถือว่าน่าบูชามากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับปลุกเสกดีมากๆนะครับนะนี่ นะเอาแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นในวันนี้ นะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับพี่ๆนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ